สวัสดีค่ะ อาจารย์เยานะคะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะมาพาใช้งาน AppSheet นะคะ มีเพื่อนในช่องถามมานะคะ ก็คือทักมาว่า เออพอพัฒนา AppSheet แล้วนะคะ อยากที่จะเอาแอปเนี่ยไปให้ User ใช้งานนำไปให้ใช้ได้แบบไหนบ้างนะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะพามาทำให้ดูว่าเอ่อในเคสตัวอย่างเนี่ย สมมุติว่าอาจารย์สร้างแอป สร้างแอปขึ้นมาเนาะเหมือนเป็นแอปขายของ อ่าเหมือนสร้างแอปสั่งอาหารในร้านอาหารเนี่ย พอเราสร้างเสร็จแล้ว เราอยากให้ user ที่เข้ามาในร้านอะ เข้ามาในร้านก็คือ อยากให้มาสแกน QR Code และสั่งอาหารของเรานะคะ อ่าจะมีวิธีการวิธีการอ่าทำอย่างไรนะคะ มาดูนะ อาจารย์ยกตัวอย่างเดี๋ยวอาจารย์เอาอันนี้ละกันนะคะ Data Portfolio ตัวนี้นะคะ อาจารย์เปิดเข้าไปที่แอปนะคะ สมมุติว่าเราสร้างแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเอาแอปไปให้ User ใช้งานเนาะ เอ่อในส่วนของ AppSheet ถ้าเกิดว่าเราใช้ฟรีอ่ะ ถ้าเกิดใช้ฟรีนะ เราก็มีการ add เอ่อ account ของเมลอ่ะ จะ add ได้แค่สิบ account นะ สมมุติว่าเรามีทีมคนที่เข้ามาจัดการเอ่อข้อมูลในแอปของเรามาแก้ไขหรือ หรืออยากจะให้เขาติดตั้งแอปไว้ในเครื่องโทรศัพท์มือถือของเขาอะโดยโดย add เมลของเขาเข้ามานะคะ ตรงนี้จะได้แค่สิบ account นะคะ แต่ถ้าอยากมันจำเป็นต้องใช้อย่างนั้นจริงๆ อยากให้ได้มากกว่าสิบ account อะ เราก็ copy duplicate แอปนี้เพิ่ม แต่ตัว database อะตัว Google Sheet ก็ใช้ตัวเดียวกันนะคะ มันก็สามารถเพิ่มได้อีกสิบ account ก็ได้นะคะ โอเค แต่นี้วิธีวันนี้ก็คือจะมาทำตัวอย่างให้ดูว่าสมมุติว่าที่อาจารย์บอกว่าคนเข้ามาในร้านอาหาร เราสร้างแอปให้เขาสั่งอาหารเราอ่ะ คือเขามาสแกน QR Code เลย แล้วก็สั่งอาหารเราได้เลยอย่างเนี้ยนะคะ อ่ามาดูวิธีการ เริ่มแรกอ่าอันนี้ในส่วนของหน้า home เนาะ เราจะแชร์แอปให้ User ใช้งาน เราต้องเข้ามาเซตที่ตรงนี้ก่อนนะคะเมนูนี้อาจารย์อยู่ที่มุมมองนี้นะคะ ปิดตานะ อ่าเจอ security ตรงนี้นะคะคลิกเข้าไปเลยนะคะ มันก็จะมีสองโหมดนะคะ ตรงนี้ ในส่วนส่วนแรกนะคะ ส่วนแรกคือ require user sign in ตรงนี้นะ ถ้าเราเปิดไว้แบบนี้แสดงว่า คนที่ใช้งานแอปเราได้จะต้องมีการล็อกอินเมลก่อนนะคะ โดยล็อกอินเมลอะไรก็จะมีให้เลือกตรงนี้ ถ้าเราเซตตรงนี้ไว้ว่าเป็น Gmail อะค่ะ ก็คือการล็อกอินจะต้องใช้ Gmail เท่านั้นเนาะ ถ้าเป็น Google แบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าล็อกอินเข้าเมลไหนก็ได้ก็จะเป็น any provider ตรงนี้นะ นะคะ ตามพวกนี้หรือจะเป็นเฉพาะเจาะจงของ Microsoft นะคะ พวกนี้นะคะ โอเค อันนี้กรณีที่ใช้เมล แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้ยุ่งยากคือเข้ามาร้านอาหารอยากให้สั่งอาหารได้เลย อ่ะแล้วก็ปิด ไม่ต้อง sign in ก็ได้นะคะ ไม่ต้อง sign in ก็คือ แล้วก็เปิดตรงนี้นะคะ Data อ่า Public เลยนะคะ เปิดสองตัวเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ เปิดตัวนี้ทีนี้พอเปิดแล้วก็คือไม่ต้อง sign in ของเมลนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็มาที่ตัวแชร์ตรงนี้นะ จะ save ไฟล์ไว้ก่อน ก็บอกเสร็จ มาที่แชร์ตรงนี้นะคะ คลิกเลยหนึ่งครั้งค่ะจะขึ้นหน้าจอนี้นะคะ อ่า ตรงนี้ก็คือถ้า add mail ก็สามารถ add mail ตรงนี้เลยกำหนดสิทธิ์เป็นอ่า user app หรือเป็น other นะ ก็ add เข้ามา enter เข้ามาเลยนะคะ ทีนี้ตรงนี้อาจารย์จะใช้เอาไปใช้ค่ะ สมมติเราไปร้านใช้กับร้านอาหารที่บอก คลิกที่ copy share นะคะ share link ตรงนี้ จะมีอยู่ สามเงื่อนไขก็คือถ้าเราเลือก copy link ตรงนี้นะคะ ก็คือ user ที่ได้ลิงก์ไปอ่ะ สามารถ edit แอปเราได้นะคะ เข้าถึงแก้ไขได้ ยอมให้แก้ไขแอปได้ตรงนี้นะ อ่า ถ้าเป็นอ่า browser link ตรงนี้ก็คือสามารถรันแอปเนี้ยผ่านตัว อ่า browser ก็ได้ไม่ต้องติดตั้ง AppSheet ในมือถือเลย สามารถสแกน QR Code รันได้เลยนะคะ ตรงนี้นะ อ่า ถ้าเป็น install link ตรงนี้ อ่า ยอมให้ผู้ใช้ในแอปอะ install app ลงในเครื่อง อ่า ลงในในเครื่องโทรศัพท์อะ ตรงอันนี้นะอาจจะต้องมีอ่าติดตั้ง AppSheet ไว้ด้วยนะคะ ลอง test ดูนะคะ install นะคะ ถ้ามี AppSheet อยู่แล้วอะก็เหมือนคล้ายๆทำ shortcut ไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ทำสองวิธีนี้ให้ดูนะ ทำอันนี้ก่อน อันนี้กรณีที่แบบว่าเออเรา copy ลิงก์ไปแล้วเราไป gen QR code เลย ลูกค้ามาสั่งอาหารปุ๊บสแกน QR code แล้วก็สั่งอาหารเราได้เลยนะคะ ตรงนี้นะ อาจารย์ copy ตรงนี้นะคะ gen QR code จะใช้ตัว gen ตัวไหนก็ได้นะ แต่เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปลอง gen ใน ตัว Canva นะคะ ตรงนี้ใน Canva ก็จะมีตรงแอปตรงนี้นะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะมี QR Code นะคะคลิกเลย แล้วก็วาง ยู อาร์ แอล นะคะวาง ยู อาร์ แอล ที่เรา copy มา แล้วก็ generate code ก็จะได้ QR Code ตรงนี้เนาะ ทีนี้ก็เอาไปแปะได้เลยนะคะ แปะให้ user สแกนใช้งานแอปได้เลย เดี๋ยวอาจารย์สแกนให้ดู ใช้ QR Code ใน ไลน์ ก็ได้นะคะ สแกน สแกนปุ๊บอ่ะก็จะขึ้น ยู อาร์ แอล มาตรงนี้ คลิกเลือกเลย อ่ะก็จะเข้ามาที่หน้าแอปของเราเลยนะคะ ตรงนี้นะ สามารถทำงานได้ นะคะ ทำงานได้ปกติเลยนะคะ เพิ่มรายการ เพิ่มรายการได้ปกติ ทำ อ่า ทำงานกับแอปเราได้เลยนะคะ โอเค แบบนี้กรณีที่ที่ไม่ต้อง เอ่อติดตั้งแอปนะคะ อ่า ในเครื่องเราก็ยังยังไม่มีแอปตรงนี้นะ โอเค ทีนี้ มาดูอีกวิธีหนึ่ง อันนี้กรณีที่ไม่ได้ติดตั้งในโทรศัพท์มือถือเนาะก็คือพอสแกนสั่งอาหารได้เลยเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะ สร้างแอปรับออเดอร์สั่งอาหารได้เลยนะคะ หรือใช้งานอื่นๆ อันนี้ก็จะไม่มีปัญหาเรื่อง User จะใช้งานแอปเราแล้วนะคะ เข้ามาสแกนได้เลยนะคะ สร้างแอปได้แบบง่ายๆ อ่ะอีกวิธีหนึ่งสมมุติว่า อ่าลิงก์นี้นะคะ ก็คือกรณีที่เราอยากให้แอปอยู่ในเครื่องของเขาอะเหมือนเขาเข้ามาอ่าสั่งหรือใช้งานอะไรบ่อยๆนะคะ ก็คือไม่ต้อง add add เอ่ออีเมลอะก็คือมีลิงก์อยู่เนี้ยก็คือเข้าใช้งานได้เลย นะตรงนี้ก็คือใช้ลิงก์นี้แต่ install ไว้ในแอปในโทรศัพท์นะคะ อ่ะ copy อาจารย์ลอง copy ลิงก์นี้ไปดูนะ ลองไป gen ใหม่ แบบนี้ก่อนลอง gen ใหม่นะ ปุ๊บอืม โอเค อาจารย์ลองเปิดใหม่ เราสแกน อ่าสแกนปุ๊บคลิก ปุ๊บอ่าจะขึ้นให้ว่า install นะคะ install แล้วก็คลิก install เลยนะคะ อ่ะ install เสร็จแล้วก็คือเรียก install app อะพอเขาถามว่าเนี่ยจะเพิ่มไว้ที่หน้าหน้าจอหลักไหมก็คือในในหน้าจอในโทรศัพท์ของเราอ่ะบอกเพิ่ม อืมนี่ก็ใช้งานได้ปกติ ทีนี้แอปก็จะอยู่ในเครื่องแล้วไม่ต้องสแกนใหม่เนาะ เข้าไปดูอยู่หน้าหลักอยู่ นี่อยู่ตรงนี้นะคะอืม คลิกปุ๊บ อืมก็จะเข้ามาใช้แอปได้เลยนะคะ โอเค อ่ะทีนี้ก็คือสามารถใช้งานแอปได้แล้วนะคะ สามารถที่จะใช้แอปที่เราพัฒนาขึ้นน่ะ ดูว่าเอ่อวัตถุประสงค์ที่จะไปให้ user ใช้อ่ะใช้แบบไหนเนาะโอเค ลองไปทำดูนะคะอ่าสวัสดีค่ะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ